การแสวงหาที่ปรึกษาเพื่อรับฟังสติปัญญา เป็นคนละประเด็นกับการแสวงหาคนที่เห็นด้วย อันที่จริงแล้วโดยธรรมชาติทุกคนสามารถที่จะรับฟังรับรู้ข้อแนะนำและสติปัญญาได้ง่ายมากในชีวิตประจำวัน ผ่านบุคคลรอบข้างที่อยู่กับเรา อวัยวะในการที่เราจะรับรู้สติปัญญานั้นไม่ได้มีเพียงแค่หูเท่านั้น แต่จะต้องเป็นจิตใจด้วย สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องระวังเป็นอย่างมากนั่นก็คือคำว่าอคติ หลายครั้งที่คนเราเดินเข้าไปหาคำปรึกษากับเพื่อนร่วมงาน แต่จริงๆแล้วเรามีคำตอบมีธงของเราอยู่แล้ว เราไม่ได้อยากฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง เราอยากได้คนที่จะเห็นด้วยกับเรา หลายๆครั้งนั่นเองการขอคำปรึกษาจึงจบลงด้วยการทุ่มเถียงกันในที่สุด มีประโยคหนึ่งที่น่าสนใจและบันทึกอยู่ในหนังสือสำคัญ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่าสุภาษิต และหนังสือเล่มนี้มีอายุมากกว่าพันปี ได้กล่าวเอาไว้ว่า จงเงี่ยหูของเจ้าฟังปัญญา จงเอียงใจของเจ้าเข้าหาความเข้าใจ คำว่าเอียงมีอีกความหมายหนึ่งคือ เปิดออก ประโยคนี้จึงบอกเราว่า หูไม่ใช่อวัยวะเดียวที่จะเอาไว้รับฟังสติปัญญา แต่จะต้องเป็นใจที่เปิดออกด้วยที่จะรับฟังสติปัญญา โลกนี้กว้างขวางและซับซ้อนนัก บางอย่างและหลายอย่างที่ไม่เคยมีอยู่ในวงความคิดของเรา อาจจะเป็นความจริงที่จะช่วยให้เราค้นพบทางออกของปัญหาและนำพาไปสู่ความสำเร็จได้ แต่มันอาจจะไม่ใช่วิธีที่เราคุ้นชิน และอาจจะไม่ได้มาจากบุคคลที่เราคุ้นเคย และนี่แหละที่เราจะต้องอาศัยการเปิดใจ เพื่อที่จะรับรู้สิ่งที่เราไม่ค่อยชินนัก และเมื่อรับทราบแล้ว ก็พบว่าวิถีทางที่ต้องเดินไปเพื่อแก้ไขปัญหาไม่ได้เป็นที่ถูกใจเราเลย กลับสร้างความอึดอัดใจให้กับเราเสียด้วยซ้ำ คนส่วนใหญ่ทำเช่นไรเมื่อเดินมาถึงจุดนี้ หลายคนเบือนหน้าหนีและค้นหาวิธีใหม่ที่ถูกใจตนเอง หลายคนเปิดใจและปรับตัวแม้จะไม่สะดวกและรู้สึกอึดอัดก็ตาม แต่ด้วยใจที่เปิดออกก็สามารถที่จะลองสิ่งที่แตกต่าง ถ้าหากลองแล้วไม่ได้ผล ชีวิตก็ยังสามารถหันหลังกลับไปเริ่มที่จุดเดิม เพื่อค้นหาทางใหม่ได้ หากลองแล้วพบว่าเป็นหนทางที่ใช่ เราก็จะพบเส้นทางไปสู่ความสำเร็จ หรือเส้นทางของการแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ด้วยเช่นกัน ทุกๆอย่างมีวิถีทางของมัน โลกนี้กว้างขวางนัก เราไม่ได้รู้อะไรทั้งหมด สิ่งที่เราคิดว่าใช่อาจจะไม่ใช่ สิ่งที่เราคิดว่าไม่ใช่อาจจะใช่ก็ได้ มนุษย์มีสิทธิ์ที่จะเปิดใจลองดู การเปิดใจต่อสิ่งที่แตกต่าง อาจจะทำให้เราค้นพบมุมมองใหม่จากสิ่งที่ไม่เคยเห็น กลายเป็นสิ่งที่มองเห็น ถ้าเราฟังอย่างเดียว เราก็จะได้ยิน แต่ถ้าเราเปิดใจ เราก็จะเข้าใจ เชื่อไหมครับว่าในชีวิตของเรามีคำตอบอันประเสริฐสูงสุด เป็นคำตอบแห่งปัญญาที่จะทำให้ชีวิตครบบริบูรณ์ เป็นคำตอบที่อยู่ในชีวิตประจำวันนี้ แต่อาจจะไม่ได้รับความสนใจจากโลกนี้สักเท่าไหร่ สติปัญญานี้รอคอยผู้คนสัมผัสและมาเห็น และจะเป็นพระพรต่อชีวิตของเรา จงเงี่ยหูของเจ้าฟังปัญญา จงเอียงใจของเจ้าเข้าหาความเข้าใจ สวัสดีครับ